ສະບາຍດີຍາມແລງຈາກວຽງຈັນນະພີ່ນ້ອງ ພົບກັບຊ່ອງບ່າວຄຳພາທ່ຽວ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ກໍຈະພາພີ່ນ້ອງໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ເຂົ້າປຸ້ນຫວຽດນາມ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຍັງບໍ່ໄດ໋ ແຕ່ກໍມີຫຼາຍເມນູຢູ່ດອກເນາະ ຄັນບໍ່ແມ່ນເຂົ້າປຸ້ນກໍກິนข้าวกินหยังไปซั้นแหละ อยู่เขตธาตุหลวงเนาะ ไป ไปรับชมนำกันนะพี่น้อง สิได้กินหยัง เวียงจันทน์เรามื้อนี้ก็มืดตึ๊ดตื๋อเลยเนาะ ถนนหนทางก็เลย เนี่ย ไฟแดงโพนสะอาดบ้านเรา มุ่งหน้าไปทางธาตุหลวงพี่น้องเนาะ ไปทางอ่าเพิ่นฮ้องว่า ไฟแดงธาตุหลวงว่าซั่นซะเนาะ บ่แม่นไฟแดงหนองบอนเด้ <laughs> ไฟแดงไฟแดงธาตุหลวงก็หมายความว่าไฟแดงอยู่ทางไปหัวขัวหั้นเนาะ สี่แยกเวียงเจริญ สี่แยกฮ่องแกเนาะ แต่เพิ่นจะฮ้องกันในนามว่าไฟแดงธาตุหลวงจุดนั้น ไปพี่น้องออกไปรับชมนำกันเนาะ เป็นจั่งใดติดตามไปนำกัน ไฟแดงธาตุหลวงนะพี่น้อง เออไฟแดงหนองบอนซั้นดอก เนี่ย เลี้ยวซ้ายสวนสะพังเลนเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นต้นไม้นะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ป่าไม้ กำขวานี่ก็ไปทางศรีสังวร บางคนจะฮ้องว่าไฟแดงโจมาเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าร้านโจมานี่ก็ตั้งมาแต่หลายปีแล้วเนาะ สิบกว่าปีแล้วติเบาะร้านโจมาอยู่นี่ ถ้าบ่คำจื่อบ่ผิดนะ เวียงจันทน์ตอนนี้ก็ร้อนร้อนหนาวหนาวนะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะ อากาศเปลี่ยน ตอนเช้าผัดจั่งใดตอนเช้าผัด อั่น เย็นเย็นหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนหกเจ็ดโมงเช้าหั้นนะ เริ่มสายมาแล้วก็โอ้ แดดจัง แดดแท้แดดว่านะพี่น้อง ร้อนขนาด จนแสบผิวพู้นแหล้ว บ่รู้ว่าปีใหม่ลาวสิเป็นจั่งใดเนาะ ช่วงเดือนสี่เดือนห้านี่ คือสิคักกว่าเก่าบ่คำว่าเนาะ ร้อนคักกว่าเก่า ธาตุหลวง แคนเพิ่นใส่ไว้เลยเนาะ ประดับไปเลย ไปกินร้านข้าวปุ้นเวียดเนาะ เพิ่นฮ้องว่าบุญโดะบุญโดะนะพี่น้อง บ่รู้ว่า อั่น สิยังบ่ใด อือ ติดตามไปนำกัน หมู ก่อนหมู มาคือเก่าเนาะ ลูกเมีย จูงลูกผูกหมามาคือเก่า บางคนก็จอดรถสองสามซ้อนนะพี่น้องตามที่เห็นนั่นเนาะ เอ่อ เฮ็ดให้การจราจรติดขัดเนาะ จอดซ้อนหนึ่งก็ถือว่าติดแล้วเดะ อันนี้สองสามซ้อนตามที่เห็นนั่นน่ะ เนี่ย ทางเข้าธาตุหลวง แม่นหยังน้ออันนี้ สิเลี้ยวแล้วเลี้ยว สิไปแล้วไปบ่นี่ โค้งมาทางร้านอาหารโยโรโกบินะพี่น้อง แสงไฟเยื้องทางก็ตามที่เห็นเนาะ คันว่าไฟหลายกว่านี้ก็สิโอเคพี่น้องก็สิพอเนาะ แต่ว่าเบื้องนี้ <laughs> ส่วนหลายเป็นไฟของหมู่บ้านต่างๆเนาะ ตามรายทางเนี่ย ซอนเตส รถจักรจีนเนาะ บิ๊กไบค์จีน โอ้ ขายปิ้ง ชุดละแสน ธาตุหลวงวิวโฮเทล เหยาเหยาจำหน่ายผ้ากั้ง เขตนี้ก็เป็นตลาดธาตุหลวงนะพี่น้องกับขวามือนี่ เพิ่นฮ้องว่า อ่า ธาตุหลวงพลาซ่าบ่นะพี่น้อง แต่กี้ก็ตลาดธาตุหลวงไฟไหม้อยู่นี่เนาะ ทางหน้ามีไปรษณีย์มีหยังต่างๆ เนี่ย รูฟท็อป Restaurant Restaurant Yeah ยาห่าง ตอนค่ำบ่อนอื่นบ่บ่รู้เป็นจั่งใดนะพี่น้อง แต่ตอนค่ำอยู่ลาวนี่มืดเนาะ ตามที่เห็นนี่แหละ ໂອ້ ຮ້ານສ້ອມແປງລົດ. ເອົ້າ ຮ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກຳຂວາມືນີ້ເດີ້. ໂອ້ เหนียวไงล้ำ ຄົນຫຼາຍແທ້ຮ້ານນີ້. Noodle. Ăn cái này thôi. Chú Hong. Ăn cái này thôi. Ăn này thôi. Không biết. Đi xem. ອ່ະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງຊິມີຫຍັງກິນແດ່ເນາະ ລົງໄປເບິ່ງກັນ. ໄປດີສູ້ໆ ສະບາຍດີ. ໄປເຂົ້າແຄມທາງກ່ອນ. ເອົາ ເບິ່ງຊິໄດ້ກິນຫຍັງພີ່ນ້ອງຕິດຕາມນຳກັນ. ມາເບິ່ງເນາະ ມີຫຍັງກິນແດ່. ເມຍວ່າຄັກຫຼາຍຮ້ານນີ້ວ່າຊັ້ນເດ້. Ăn gìสู้ Ăn gì cô Linh? Ở đâu bún đậu? Menu ở đâu? Xem menu trước. ຄົນກິນຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເຕັມຢູ່ເນາະ ຄົນກໍໄດ້. ເອົາ ໂຍນໃຫ້ໄດ້ນີ້ ຄັກ. ເອົາ ເອົາຫຍັງ ສູ້ໆເລືອກກ່ອນເນາະ. ຮູ້ແລ້ວບອກພໍ່ກິນຫຍັງນະ. Bún đậu á? Em, em ăn bún đậu. Bún đậu á? ລາຄາເມນູເລີ່ມຕົ້ນຊາວພັນນະພີ່ນ້ອງ. ປາໜຶ້ງບັກນາວ ຍຳແມງກະພຸນ ກາເຟເກືອ. ນີ້ ເນີ້ຍເມນູອາຫານ ລວກຫອຍ ຍໍໄຂ່ລູກ.
Bún đậu mắm tôm phải không? เอา order เนี่ย Order
Anh ăn gì?
Same.
Bún đậu. Mì cay đi.
Hả?
Ăn mì cay đi.
Không, ăn đi mì cay. Ăn đi. Biết rồi, if không ngon là you đổi anh thì biết rồi. Ừ. Cannot win me rồi.
Last time ăn rồi đây.
Ăn gì?
Last time ăn đây đấy.
Ăn thêm. เอากินกันนะพี่น้อง จึงว่ากันเนาะถ่ายเบิ่งเมนูอาหารเพิ่นติดตามไปนำกัน สู้ๆก็หิวนมแฮงพี่น้องเอ้ยเอาแซ่บหลายข้าวอยู่บ้านกินละ มานี่กินอีกคักนะสู้ๆเนาะอืมสั่งมาได้ประมาณสิบห้านาทีพี่น้องยังไม่ได้กินปานนี้ อืม เอาท่าเติม สั่งได้ก็ท่าได้เนาะติดตามไปนำกัน เอาลูกค้าก็มาเรื่อยๆมีแต่ลูกค้า วี ไอ พี พี่น้อง อืม เอามาเรื่อยๆเนาะ ลูกค้ามาสี่ห้าโต๊ะละ ยังบ่ได้กินปานนี้ เราก็นั่งบ่ทันนะพี่น้อง นั่งเทิงบ่ทัน นั่งรูปนี่แหละเฮานะ อ๋อ มาแล้ว ของแท้นะพี่น้อง บุญเดาบุญเดาโอ้ เป็นตาแซ่บขนาด มีหยังแด่น้อเบิ่งดูคน
Thế nhá, tí, tí về gọi nhá. Thu nó cứ cấp điện thoại thôi.
เดี๋ยวบ่คำกินกันนะพี่น้อง จึงว่ากันเนาะ มีบักแตงมีอ่ามีหยังบักเกียงบักนาวน้อยเนาะบักนาวน้อย แล้วก็จืดเต้าหู้หมูสามชั้นหกสิบพันพี่น้อง โอเคอยู่ได้ร้านนี้ได้เรื่องอยู่เนาะ เอาสู้ๆกินนี่ซะข้าวปุ้นซะเล่นจอโซดิอ้าวกินข้าวปุ้นเนาะสู้เนาะสู้กินข้าวปุ้นก่อนสู้ๆนะ ເອົາ ກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລູກດື້ຫຼາຍເນາະ ເຮົາໄດ້ກິນກ່ອນ ໂອ້ làm gì? ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ໃສ່ນີ້ເລີຍ ເອົາ ເຈົ້າສູ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໂຊ Đồ ăn trước. Xem mẹ đi.
ทะเลเหรอ มันมันเป็นหลัก
ແມ່ເພິ່ນເອົາລູກບໍ່ເກັ່ງປານໃດນະພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼັງ ເຊື່ອວ່າເປັນເຂົ້າປຸ້ນກະປິຫວຽດ ເອົາ ນັກລະ <laughs> ເອົາ ชอบกิน
Này,
ซอยดำเลย
แม่ตัวไหน มีไปเลย แล้วก็ หมูสามชั้น แม่ตัวนี้ จะกินหมดแล้ว อ่า แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
เออ
มีสามอย่างเนาะ
thì con cho em ตลาดแล้วก็ document something your thing uh, company has cho anh bị cho anh.
Không bế được.
Bị cho anh.
Không bế được, nói rồi.
Bế được.
Không cho bế.
Bế.
Ngồi cái này. ເນາະ ເບິ່ງແມ່ໄປກິນຕໍ່ພີ່ນ້ອງບັດນີ້ນະ ເດ້ ຄືຊິບໍ່ແລ້ວ ອືມ ມີຫຼາຍແບບເນາະ ເໝືອນນີ້ນະ ເຂົ້າປຸ້ນຈ້ຳແຈ່ວ อั่ນ แจ่วอิหยัง กะปิกุ้งนะพี่น้อง จะมีไส้แหน่ มีเครื่องในแหน่ มันแล้วแต่ບ່ອນสิขาย บางບ່ອນก็มีแต่สามชั้นซี้นะ แต่รสชาติก็สิเค็มเค็มนัวนัวว่าซั้นซะ แจ่วหั้นน่ะ ไง แซ่บหลาย แซ่บหลายอะ มันเหนียว หายคล่อง ประมาณนี้พี่น้องเนาะ หกสิบพัน เนี่ย คนก็มาเรื่อยๆ เป็นจั่งซี้ก็ได้ขายญ้อนได้ซี้นะ อยู่ลาวเรานะ เนาะ อาหารเวียดอาหารหยังต่างต่างเนาะ เพราะว่าคนลึงกินหั้นนะ เอ้า นั่งต่อไป หนึ่งเอาไปเลาะซื้อหยังกินต่อพี่น้องเอ้ย ซำซาท่าเมียกินเนาะ เพราะเมียกินช้า ที่จริงบ่าวคำก็กินช้าอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าคาเบิ่งลูกหั้นนะ เมียเบิ่งบ่ค่อยร่อนปานใด เพราะว่าอยู่เวียดก็แม่นแม่เฒ่าเบิ่งเนาะ เอาลูกบ่เก่งปานใดว่าซั้นซะ ตามสภาพพี่น้องเอ้ย แม่นหยังบัดนี้ เอ้า กิน ส้มบ่ส้มกินแล้วแหม เอ้า หือ ส้มบ่ แหน่ ไหวบ่ไหวบัดนี้คายออกนะ เอ้า ทางนี้นำกันพี่น้อง ติดตามไปนำกันเนาะ เอากินอีก กินอีกก็ส้มอีกโลดแหละ แหน่ จั่งใดเจ้าน่ะ อืม เอา คัก เอากินไปแล้วครึ่งชั่วโมงยังบ่แล้วปานใดพี่น้อง ลูกนี่ก็วุ่นวายพอแรงแล้วเนาะ ข้าวปุ้นใส่หัวอยู่อันนี้ก็ได้ Xong chưa? Ăn nhanh nhanh. Cònอยู่không ngồi được bình thường, không ngồi cẩn thận nè. Không ngồi yên nè. นะ ผู้ท่าก็ท่าต่อไปพี่น้อง ผู้ท่าก็ท่าต่อไป ผู้นั่งก็นั่งต่อไป ເຂົ້າຮ້ານໃດມ້າງເພິ່ນຮ້ານນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສູ້ໆເອີຍ ເອົ້າ ດຽວໂອນເງິນເອົາໄປນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍຊິ ຢາກນອນແລ້ວເນາະ ສູ້ໆກໍໄດ້ ນີ້ເຈົ້າຂອງຮ້ານນະ
อยากกินกันยังไง
ອືມ ເອົາ ຕໍ່ນຳກັນ ເອົາ ເດີນທາງຕໍ່ນະພີ່ນ້ອງ ຊອກກິນຫຍັງຕໍ່ບັດນີ້ນະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ເລາະຕໍ່ຕາມແຜນ ເລື່ອງເລາະຂໍໃຫ້ບອກເນາະ ບ່າວຄຳນີ້ນະ ໄປ ຄືຊິບໍ່ວິດກະແລັມນະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານຂອງຫວານ ຫາກິນຍາກເນາະລາວເຮົາ ຮ້ານນ້ຳຫວານຮ້ານຫຍັງກາງຄືນນະ ເຫັນນ້ຳຫວານແຊບໆຂາຍຢູ່ໃຈກາງເມືອງກໍຊິໄດ້ຂາຍດີຢູ່ບໍ່ຄຳວ່າ <laughs> ເອົ້າ ກະແລັມນີ້ແຫຼະເນາະ ຈົບຂ່າວ ກະແລັມສິບຊາວພັນນີ້ແຫຼະ ຊີມນຳກັນ Ai su ngủ rồi á sư? Ôi, ngủ lắm nhỉ.